ขายนาฬิกาเรือนหนึ่งราคา 620 บาท ขาดทุน 20% ถ้าต้องการขายได้กำไร 20% ต้องขายราคาเท่าไหร่ ก็ขาย 620 ขาดทุน 20% ก็เราก็ต้องหาทุนมาก่อน ก็ตั้งเป็นราคาขายนะ เราก็ตั้งเป็นราคาขายส่วนด้วยทุน ทุนก็คือราคาซื้อ เพราะนั้นขาดทุน 20% ก็คือขาย 80 นะ ขาดทุน 20% หมายถึงว่า 100 หนึ่งขาย 80 ขาดทุน 20 บาท เพราะนั้นทุนก็คือ 100 เพราะนั้นขายไป 620 นะ จากทุนเท่าไหร่ก็ให้เป็น x เนี่ย ขาย 80 จากทุน 100 ขาย 620 จากทุนเท่าไหร่ก็ให้เป็น x เพราะนั้น x ก็เท่ากับก็ย้ายขึ้นมาคูณก็ได้เป็น 620 คูณกับ 100 นะ หารด้วย 80 เพราะนั้นก็ตัด 0 ตัด 0 ก็ได้เป็นอะไรล่ะ 4 2 2 4 2 3 2 1ก็อันนี้ก็เป็น 3,100 นะ 3,100 ส่วน 4 ก็เท่ากับ x ก็คือทุน ทุนก็คือเท่านี้นะ ต่อไปถ้าต้องการขายได้กำไร 20% ก็ตั้งขายกับทุนอีก ต้องการกำไร 20% ก็ต้องขาย 120 จากทุน 100 นะ ถ้าทุน 3,100 ส่วน 4 ก็ 3,100 ส่วน 4 จะต้องขายราคาเท่าไหร่ก็ให้เป็น y นะ เพราะนั้นก็ y ก็เท่ากับ 120 ส่วน 100 นี่มันหารอยู่ก็ย้ายขึ้นมาคูณก็เป็น 3,100 ส่วน 4 อย่างนี้ แล้วก็ตัดกันได้ 0 ตัด 0 อันนี้ก็ 4 4 32 3 1 3 3 2 9 ก็ต้องขาย 930 ก็ตอบ